เพราะฉะนั้นคำถามคือใครเป็นอีแอบ ใครไม่เลือดสุพรรณ
เออ
นะตกลงแล้วภูมิใจไทยหรือรวมไทยสร้างชาติ ไปรวมไทยสร้างชาติบ้างไหมล่าสุดนักข่าวไปถามคุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์
ครับ
เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติว่าให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยคุณเอกนัฏ ตกลงแล้วมันมีโอกาสหมายถึงรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่านะฮะคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคุณทักษิณออกมาพูดเชิงต่อว่าพรรคร่วมถึงแม้จะไม่ได้บอกชื่อพรรคนะครับว่าตกลงแล้วหมายถึงใครนะครับตกลงแล้วจะหมายถึงพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยหรือเปล่าปรากฏว่าคุณเอกนัฏก็นิ่งไปครู่หนึ่งเมื่อเจอคำถามนี้แล้วก็หันมาตอบว่าผมไม่ทราบนะ ส่วนถามต่อว่าแล้วจะทำให้เกิดความหวาดระแวงในการทำงานของพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่คำถามนี้คุณเอกนัฏ ก็นิ่งไปแป๊บหนึ่งเหมือนกันเหมือนกับคิดอยู่ว่าจะตอบอะไรแล้วก็ตอบออกมาว่าในฐานะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติตนอยู่ในการเมืองมานานคุณเอกนัฏบอกไม่เคยหวั่นไหวอะไรอยู่แล้วบอกบางเรื่องอะไรที่เล็กๆน้อยๆก็ปล่อยไปสิ่งสำคัญที่ต้องทำคือทำเพื่อประเทศแต่ตนก็ตอบคำถามนี้แทนพรรคร่วมอื่นไม่ได้เหมือนกันครับ
ค่ะจาก
ที่คุณทักษิณพูดแสดงว่าไม่ได้หมายถึงรวมไทยสร้างชาติ
ผมไม่ทราบครับ
จากสัมมนาพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณพูดนะคะจะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลหวาดระแวงกันไหมในการทำงาน
แต่สัปดาห์ที่ผ่านมา
เอางี้ผมไม่ถามพรรคอื่นคงไม่ได้นะครับถ้าถามผมในฐานะเลขาธิการพรรคเนี่ย ผม อยู่ในการเมืองมานานนะครับไม่เคย หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วเรามีโจทย์มีภารกิจที่สำคัญที่ต้องทำนะครับ บางทีบางเรื่องก็ ผมว่าถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยกันไปสำคัญคืองานที่เราต้องทำให้กับประเทศในเวลานี้
นี่คือคำตอบของคุณเอกนัฏนะครับบอกว่า จุดยืนของรวมไทยสร้างชาตินะครับอันนี้เมื่อนักข่าวถามต่อว่าเรื่องกฎหมายสำคัญต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีที่เห็นไม่ตรงกันอยู่นะตกลงแล้วจะยังไงกันนะฮะสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะร่วมรัฐบาลกันอยู่คุณเอกนัฏก็บอกว่าจริงๆแล้วในการประชุมครม.ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยตนอยู่ในที่ประชุมนะ และจริงๆประเด็นในวันนั้นเนี่ยที่พูดถึงเรื่องพระราชกำหนดเรื่องภาษีเนี่ยตนก็เป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งที่พูดสนับสนุนพรก.2 ฉบับ เพราะฉะนั้นตนมองว่าเป็นโอกาสสำคัญของประเทศในยามนี้แล้วก็ยังเกี่ยวกับกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยอย่างที่บอกว่าตนไม่คิดว่าประเด็นนี้จะมีปัญหาอะไรและตัวเราเองก็ยังทำงานอย่างเต็มที่